โอเคครับท่านผู้ชม ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับผม LD46 นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ทาง อะไรนะ ฟ้อไร่นะครับ ฟ้อไร่จังหวัดหนองคายนะ โอ้ยคลัตช์ลื่น คลัตช์ลื่น วันนี้ผมก็จะไป คาเฟ่อยู่ ที่ไหนที่สักอย่างนะ อยู่ไม่ไกลหรอกประมาณ2 โล ผมเมื่อกี้ผมลืมอัดมานะ <coughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากกับมากับเวฟ 125R นะครับ คันเจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม คลัตช์ลื่น <laughs> ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วก็ไปดู เส้นทางการไปเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็มาครั้งแรก ก็น่าจะเป็นบ้านนี้แหละ น่าจะใช่นะ ดูใน GPS นะ ถ้าเลยก็วนกลับมานะ <laughs> ป้ายเอ่ย ป้าย มีป้ายไหมเอ่ย อยู่แถวไหนเอ่ย ทางนี้ก็ไม่ค่อยมานะฟ้อไร่ จังหวัดหนองคาย ไม่ไกลนะจากบ้านผม อยู่ไหนเอ่ย GPS มันบอกว่าแถวนี้ก็ตกใจหมด น่าจะแถวนี้ นี่ไง เจอแล้วทุกคน เป็นคาเฟ่โทนแบบ เกาหนอกเกาหลีนะ ไม่รู้ หาที่จอดก่อนนะครับ ตั้ม แดกบอคาเฟ่ ตั้มแดกบอครับคาเฟ่นะ เฮ้ย โทนแบบโทนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าชื่อทำไมชื่อไทย เปิดเวลา9 โมงถึง2 ทุ่มนะครับ9 โมงเช้านะครับ ก็คนก็เยอะนิดนึง ก็ไม่เยอะมาก นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ผมจะพูดมากอะไรมากได้ไหม ผมเขินๆนิดนึง <laughs> โอเคครับ เราก็ไปตัด ดูบรรยากาศภายในเลยนะ ไป โอ้มี650ด้วยนะ สวยมาก
ก็บรรยากาศแบบโทนญี่ปุ่นนะ สวยมาก ผมน่าจะเข้าไปสั่งกาแฟก่อน บรรยากาศดีมากครับ
การันตีความอร่อยนะคะอันนี้คือชื่อกาแฟ
ร่องเมืองครับ
ได้ค่ะการันตี
สวัสดีครับ
ดูเมนูเลยนะคะมีสองด้านนะคะ
สั่งอาหารนะ
340 บาท
บรรยากาศ
340
บรรยากาศชิลๆมีปลาคาร์ฟด้วย ด้านนอก ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ สวยงาม บรรยากาศดีมากครับ ก็มาได้นะครับ แดกคาเฟ่นะแดกบอคาเฟ่เฮ้ย ตำแดกคาเฟ่นะ ตำแดกคาเฟ่ บรรยากาศดีครับ
โอเคครับทุกคน แล้วก็ กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กลับบ้าน มาแป๊บเดียวนะ ออกได้ไหมนี่ ไอ้ยะ ถอยถอย ถอยอย่าขูดนะ ไปบรรยากาศดีมากนะ ทุกคน เป็นโทนแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเฮ้ยญี่ปุ่นหรือเกาหลีวะก็ญี่ปุ่นนะ ก็ต้องญี่ปุ่นนะมีต้นซากุระต้นหนังสือแบบนี้ ไม่รู้ละ <laughs> มั่วก็ขออภัยด้วย ไปครับ กลับบ้าน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกครั้งนะครับ ผมไม่กล้า ถ่ายอะไรมากมาย ผมเขินผมอาย <laughs> นะ ก็ประมาณนี้ ไปครับเรากลับบ้านดีกว่า โอ้ขาลื่น ไปไปไป ไม่ไกลมากนะจากบ้านผมประมาณ20 กว่าโล นี่แหละครับ จากตัว อำเภอฟ้าไร่นะครับมา4 กิโล ประมาณนั้นนะ ก็เส้นไป อะไรนะ โพนพิสัยนะครับ แถวนี้คาเฟ่เยอะมากนะ ก็ แวะมาได้ครับใครอยู่หนองคายหรือ บึงกาฬหรือที่ไหนก็ตาม ใกล้ๆนะครับ ประเทศไทยเรามี เมืองญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะ ดูเงิน ก็ ทางโค้งนะไม่กล้าแซง ก็แซงไปดีครับ แล้วเรามัน number one อยู่แล้วครับ ในคาดลื่นนะ <laughs> ใจเย็นนะลูกพี่ ผมหลบให้ โอ้ ไปครับ กลับบ้านกัน โอ้โดด โชคดีเกิน โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็มาดูคาเฟ่ชิวๆมากิน ชาไทยนะครับ กินชาไทยแก้วเดียวก็กลับ เดี๋ยววันหน้าผมมาทำแบบเต็มตัวเลย ถ้าได้มาอีกนะ น่าจะมาอยู่ละ เพราะว่าใกล้บ้าน โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย